ครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้ก็ได้กลับมาแบ่งปันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเชื่อแน่ว่านะครับเราได้เฉลิมฉลองนะครับวันฟื้นคืนพระชนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในอาทิตย์ที่ผ่านมาและผมเชื่อแน่ว่านะครับเรามีชัยชนะใช่ไหมครับเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ฟื้นคืนพระชนมานะครับพระองค์ไม่ได้อยู่ในอุโมงค์พระองค์อยู่กับเราพระองค์เป็นอิมมานูเอลอยู่กับเราเดี๋ยวนี้วันนี้และสืบสืบต่อไปเป็นนิจเพราะฉะนั้นเราไม่ได้นับถือศาสนาเรามีความสัมพันธ์กับพระเยซูคริสต์ที่ยัง มีพระชนอยู่นะครับผมก็อยากจะมา recap นะครับเทศกาลที่ผ่านมา reflect นะครับว่าพระเจ้าได้ตรัสอะไรกับผมอีกครั้งนะครับสำหรับผมแล้วองค์พระเยซูคริสต์เป็นต้นแบบนะครับที่เราจะทำตามในฐานะสาวกขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า มีหลากหลายนะครับที่เราเราสามารถทำตามได้แต่ว่าชีวิตของพระองค์ในวาระสุดท้ายนี่นะครับเป็นการบอกเรานะครับเตือนผมเกี่ยวกับว่าการอวสานนะครับชีวิตที่อวสานขององค์พระเยซูคริสต์บนโลกนี้เป็นยังไงและเราควรจะมีท่าทีอย่างไรที่จะทำตามพระองค์นะครับในในชีวิตนี้ในชีวิตที่สั้นๆนะครับเราเป็นคนพเนจรครับพี่น้องครับโลกนี้เป็นโลกที่เราอยู่ชั่วคราวชีวิตจริงๆของเราที่เป็นอมตะจะอยู่กับองค์พระเยซูคริสต์วันที่พระองค์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ผมอยากจะให้พี่น้องได้เห็นสิ่งที่ผมเห็นนะครับว่า วันพฤหัสนะครับถ้าเราจะกลับไปก่อน Good Friday เป็นวันหัวเลี้ยวหัวต่อจริงๆเป็นวันที่พระเยซูคริสต์ต่อสู้กับตนเองนะครับในสวนเกตเซมาเนก่อนหน้านั้นเป็น Last Supper ใช่ไหมครับที่พระองค์อยู่กับสาวกของพระองค์จะเห็นว่าพระองค์ถ่อมตัวลงไปล้างเท้าของสาวกพระองค์มีเวลาอยู่กับสาวกซึ่งสาวกก็ถกเถียงกันว่าใครจะเป็นใหญ่ใช่ไหมครับจะมีการพูดถึงว่าใครจะมาทรยศพระเยซูคริสต์เจ้าและหลังจากนั้นพระองค์ก็ไปใช้เวลาในสวนเกตเซมาเนเราจะเห็นว่าพระองค์ต่อสู้พระองค์เห็นพี่น้องต้องเข้าใจว่าพระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์รู้ว่าพระองค์จะถูกตรึงบนไม้กางเขนซึ่งพี่น้องครับเป็นการทรมานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับคนโรมันเนี่ยดีไซน์การตรึงบนไม้กางเขนเนี่ยพี่เพื่อที่จะทรมานมนุษย์ให้ถึงขีดที่สุดนะฮะ ผมเชื่อว่าเราหลายคนได้ฟังคำเทศนาเกี่ยวกับสิ่งนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับพระเยซูคริสต์ดังนั้นเนี่ยในวันนั้นในวันพฤหัสที่พระองค์กำลังต่อสู้กับตนเองถ้าเราจำได้ใช่ไหมครับพี่น้องครับในในข้อในมาระโกนะครับบทที่สิบสี่ข้อสามสิบหกพระองค์ทูลว่าอาบาพ่อ ทุกสิ่งเป็นได้สำหรับพระองค์ ขอโปรดให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิด แต่พี่น้องครับนี่คือสิ่งสำคัญแต่อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์ พระองค์ลงมามีชีวิตเพื่อทำตามน้ำพระทัยของพระองค์พระองค์ตัดสินใจแล้วถึงแม้ว่าพระองค์กำลังต่อสู้อยู่พระองค์ตัดสินใจว่าไม่ได้ตามใจของพระองค์แต่เป็นอะไรครับตามใจพระบิดาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับชีวิตของเราตอนนี้เราจะต้องตัดสินใจนะครับว่าเราใช้ชีวิตในโลกนี้เพื่อใครเพื่อสนองตัณหาตัวเองหรือเพื่อ ที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาเพราะฉะนั้นครับเราจะต้องต่อสู้เหมือนกับพระองค์ต่อสู้ในวันพฤหัสวันนี้ชีวิตของเราพี่น้องครับเราจะใช้เวลาที่จะต่อสู้ในโลกนี้กับหลายสิ่งหลายอย่างเราจะต้องต่อสู้กับการทดลองเราจะต้องต่อสู้กับการชักชวนของโลกนี้แต่ว่าพี่น้องครับเราจะต้องตัดสินใจนะครับเพื่อที่ว่าเราจะมีการจบที่ดีการอวสานที่ดีเยี่ยมแล้วพี่น้องครับพระเยซูไม่ได้ตรัสไม่ได้ตัดสินใจอย่างเดียววันศุกร์เป็นวันที่พระองค์ทำให้เราดู เป็นวันศุกร์ที่พระองค์ทนทุกข์ทรมานให้กับเราทุกคนเพื่อที่เราจะได้มีชีวิตใหม่เพื่อบาปของเราจะได้ถูกล้างออกไปจนหมดสิ้น พระองค์ทำ จนวาระสุดท้ายของพระองค์บนไม้กางเขน ดังนั้นพี่น้องครับวันนี้ขอให้เราตัดสินใจว่าเราจะต้องทำตามความตั้งใจที่เรามีอยู่ เรามีความช่วยเหลือ จากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราไปถึงจุดสุดท้ายพี่น้องครับในขณะเดียวกันวันนี้ที่เราระลึกถึงวันอีสเตอร์นะครับผมก็อยากจะกลับไปนะครับใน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 การแบ่งปันของผมในช่วงนี้คือช่วงที่เราพูดถึง Genesis หรือปฐมกาลนะครับในตอนจบของปฐมกาลบทที่ห้าสิบนะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึงโยเซฟใช่ไหมครับที่โยเซฟก็ต่อสู้นะครับหลายสิ่งหลายอย่างและเราวันนี้จะมาพูดถึงวันที่จบชีวิตของโยเซฟในบทสุดท้ายนะครับของปฐมกาลบทที่ห้าสิบเราจะเห็นว่าอวสานของโยเซฟเป็นอย่างไรนะครับโยเซฟก็ตัดสินใจเช่นเดียวกันกับพระเยซูคริสต์ว่าจะทำตามน้ำพระทัยของพระบิดาพระยาโฮวาโยเซฟบอกว่าพระโยเซฟอยากจะใช้ชีวิตตามพระสัญญา ที่พระยาโฮวาได้ให้กับโยเซฟ ในปฐมกาลบทที่ห้าสิบข้อยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า โยเซฟบอกพวกพี่น้องว่า เราจะตายแล้ว แต่พระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆและจะพาออกไปจากดินแดนนี้ ไปสู่ดินแดนที่พระองค์ทรงปฏิญาณไว้กับอับราฮัม อิสอัคและยาโคบ โยเซฟให้พงศ์พันธุ์อิสราเอลสาบานว่าพระเจ้าจะเสด็จมาเยี่ยมเยียนพวกท่านแน่ๆแล้วท่านทั้งหลายต้องนำกระดูกของเราไปจากที่นี่ไปที่ไหนครับพี่น้อง ไปที่คานาอันดินแดนแห่งพันธสัญญานะครับโยเซฟกำลังจากไป แต่โยเซฟบอกให้ลูกหลานเขาสัญญาว่าจะเอากระดูกเขานำกระดูกเขากลับไปดินแดนแห่งพันธสัญญาถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่ที่นี่เขาอยากจะให้ลูกลูกหลานจดจ่อกับสิ่งที่พระเจ้าได้สัญญาไว้พันธสัญญาที่พระเจ้ามีไว้เขาต้องการที่จะจบชีวิตเขากับพันธสัญญาของพระเจ้าพี่น้องครับ พระเจ้า มีนะครับหลายสิ่งหลายอย่างที่พระองค์อยากจะให้ชีวิตของเราสำเร็จนะครับตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราจะต้องเป็นเหมือนโยเซฟเราจะต้องเป็นเหมือนพระเยซูคริสต์เจ้าบอกว่าพระองค์เจ้าข้า ข้าพระองค์อยากจะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ไม่ใช่ตามใจของข้าพระองค์และขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำพาเราช่วยเราเพราะว่าถ้าเราทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการพระองค์เป็นอิมมานูเอลพระองค์จะอยู่กับเราพระองค์จะทำที่ เหลือให้สำเร็จพระเยซูยอมวายพระชน ของพระองค์ และหลังจากพระองค์วายพระชนไปในที่สุดการที่พระองค์ฟื้นคืนพระชนเป็นการที่ทำให้สำเร็จนะครับโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยพระบิดาใช่ไหมครับทั้งสามองค์พร้อมๆกันทำให้ทุกอย่างสำเร็จเช่นเดียวกับเราครับพี่น้องครับวันนี้เราจะสำเร็จโดยพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอให้เรามีชีวิตที่สมบูรณ์ขอให้เรามีชีวิตที่จะจบลงนะครับด้วยดีตามน้ำพระทัยของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ